สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือหน้าใหม่ทุกคนด้วยนะครับ และคุณกำลังดูคลิปของช่อง M Upside Down ครับ ซึ่งส่วนหนึ่งที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะอยากจะต้อนรับ แล้วก็เฉลิมฉลองซีรีส์ใหม่ในช่อง Tizolian ครับ ซึ่งก็แน่นอนครับ ก็มีผมไปแจมด้วยนั่นแหละ นั่นก็คือซีรีส์คนไม่แม่นปืนนั่นเองครับ นั่นก็คือจะใช้ปืนทั้งเกม แล้วก็จะสะสมปืนด้วย และในซีรีส์นอกจากจะมีผมและ Tizolian เนี่ย ก็ยังมียูทูบเบอร์ Terraria อีก 3 ท่านมาแจมด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับใครที่อยากติดตามซีรีส์นะครับ ก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง Tizolian หรือว่าช่อง Koon Petch CastgaminG ได้เลยครับ โอเค โปรโมทมามากพอแล้วนะครับ ดังนั้นเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ กับปืนทั้งหมดในเกม Terraria นั่นเองครับ โดยปืนทั้งหมดที่ผมจะเอามาอธิบายนะครับ จะเป็นปืนที่ใช้กระสุนทั่วไปเลย หรือว่า bullet นั่นแหละครับ อย่างเช่นปืนที่ใช้กระสุนเฉพาะ หรือว่าปืนที่ยิงจรวดเนี่ยก็ไม่นับนะครับ ผมก็จะไม่เอามาอธิบายเนาะ Red Rider ซึ่งจะมีโอกาสได้จากการเปิดกล่อง Present ครับ ซึ่งในช่วง Pre Hard จะมีโอกาส drop อยู่ที่ 0.643%แต่ในช่วง Hard Mode เนี่ยจะมีโอกาส drop อยู่ที่ 0.56%ครับ ซึ่งความรัวในการยิงแม้แต่รูปร่างของมันเนี่ยก็เหมือนกับปืน Musket เลยล่ะครับ แต่ Red Rider เนี่ยจะมี damage ที่น้อยกว่า นั่นก็คือ 20 หน่วยครับ ซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ต้นเกมกว่านั่นเอง Flintlock Pistol ซึ่งปืนนี้นะครับสามารถหาซื้อได้จาก NPC Arms Dealer ในราคา 5 โกนั่นเองครับ ซึ่งราคาจะลดลงหรือเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสูงของ Arms Dealer เลยครับ ซึ่งใครหลายๆคนนะครับสำหรับปืนนี้ก็ไม่น่าจะได้ใช้สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับ เอาเงินไปซื้อ Mini Shark น่าจะคุ้มกว่า แต่ถ้าเราไม่มีเงินจริงๆเนี่ยเราก็ซื้อปืนนี้ไปใช้ก่อนก็ได้นะครับ damage ก็คือ 13 ครับ Musket หรือว่าปืน Red Rider แบบอัปเกรดนะครับ ซึ่งจะได้จากการทำลาย Shadow Orb หรือว่าลูกกลมๆม่วงๆเนี่ยแหละครับ หรือว่าจะตกไปที่ Corruption ก็ได้เช่นกัน ซึ่งจะมีโอกาสได้จากการเปิดกล่อง Corrupt Crate หรือว่า Default Crate ครับ ซึ่งก็จะเหมือน Red Rider เลยแหละ ยิงช้าแต่ damage แรง แต่ Musket จะแรงกว่าครับ นั่นก็คือ damage 31 หน่วย The Undertaker มาดูของ Crimson กันบ้างครับ นั่นก็คือเราต้องทำลาย Crimson Heart หรือว่าไอหัวใจแดงๆนั่นแหละนะครับ หรือว่าจะตกปลาใน Crimson ก็ได้ โดยจะมีโอกาสได้จากการเปิดกล่อง Crimson Crate หรือว่า Hematic Crate ครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปืนครับที่ใช้ได้ดีในช่วงต้นๆ แล้วก็เหมาะกับการสู้บอส Eye of Cthulhu ไปอย่างดีเลย damage ก็คือ 19 ครับ Revolver ซึ่งผมหาไม่เจอสักทีนะครับ เอาภาพจาก Reddit ไปก่อนแล้วกัน โดยเราสามารถหาซื้อได้จาก NPC Traveling Merchant ในราคา 10 โกนั่นเองครับ ซึ่งถึงแม้ปืนนี้มันจะค่อนข้างหายากนะครับ แต่มันก็เป็นปืนสั้นธรรมดาเลยแหละครับ แถม damage ก็ยังใกล้เคียงกับ The Undertaker อีกด้วย นั่นก็คือ 20 หน่วยครับ damage ห่างกันแค่หน่วยเดียวเอง Mini Shark ซึ่งสามารถซื้อได้จาก NPC Arms Dealer ในราคา 35 โกนะครับ ซึ่งก็ถือว่าแพงนะสำหรับช่วงต้นเกม แต่ราคาจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับความสูงของ Arms Dealer ครับ ซึ่งถึงแม้ damage จะน้อยนะครับ นั่นก็คือ 6 หน่วย แต่ความรัวของมันเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นปืนเพียงน้อยชิ้นครับใน Pre Hard Mode ที่ยิงได้รัวขนาดนี้ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปืนครับที่เหมาะกับการสู้บอส Eye of Cthulhu แล้วถ้าปืนนี้ใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย ก็อย่าเพิ่งขายทิ้งนะครับ เพราะมันสามารถอัปเกรดเป็น Mega Shark ได้ในช่วง Hard Mode นั่นเอง Boomstick ซึ่งจะหาได้จากการเปิดกล่อง Ivy Chest ใน Underground Jungle หรือเราจะตกปลาใน Jungle ก็ได้ ซึ่งจะมีโอกาสได้จากการเปิดกล่อง Bramble Crate หรือว่า Jungle Crate นั่นเอง ซึ่งนี่มันเป็นปืนลูกซองนะครับ แล้วก็เป็นปืนลูกซองเพียงน้อยชิ้นที่หาได้ในช่วง Pre Hard Mode ด้วย ดังนั้นเนี่ยมันดีอยู่แล้วครับ และถ้ายิงใกล้ๆเนี่ยเรียกได้ว่า damage ไปถึง100เลยครับ สามารถหาได้ง่ายๆ แล้วก็หาได้ในช่วงต้นๆอีก damage ก็คือ 14 ครับ Quad Barrel Shotgun ซึ่งสามารถหาซื้อได้จาก NPC Arms Dealer ครับ โดยจะมีอยู่ 2 เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขแรกนั่นก็คือ NPC Arms Dealer เนี่ยต้องอยู่ใน biome Graveyard หรือว่าสุสาน เงื่อนไขที่ 2 เนี่ยโลกนั้นเนี่ยต้องผ่านการฆ่าบอส Skeletron มาก่อน นั่นก็คือถ้าเรายังไม่ฆ่าบอสกะโหลกเนี่ยเขาก็จะไม่ขายนะครับ และนี่ก็เป็นปืนลูกซองอีกกระบอกครับที่เราพอจะหาได้ใน Pre Hard Mode แล้วมันก็ดีกว่า Boomstick ด้วยนะครับ ถึงแม้ damage เนี่ยจะมีอยู่ที่ 14 เท่ากับ Boomstick แต่กระสุนเนี่ยมันออกมาเยอะกว่าครับ และแน่นอนละครับปืนลูกซองเนี่ยถ้ายิงใกล้ๆเนี่ยมัน damage แรงอยู่แล้วดูจาก DPS Meter ผมได้เลยครับ บางทีเนี่ย damage ไปถึง 200 เลยนะครับ ดังนั้นนี่ก็เป็นปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่ผมแนะนำให้มาใช้ เพราะจากความโกงของมันเนี่ยแหละครับ และสามารถใช้ได้ยันเกือบๆบอสเหล็กเลยล่ะครับ Handgun โดยเราจะต้องลงมาที่ dungeon ครับเพื่อมาหา Lock Gold Chest เพื่อเอา Golden Key เนี่ยไปเปิดกล่อง แล้ว handgun เนี่ยก็จะมีโอกาสอยู่ในนั้นนะครับ กว่าผมจะได้เนี่ยก็เปิดไปหลายกล่องอยู่เหมือนกัน ซึ่งลักษณะของ handgun เนี่ยมันก็จะรูปร่างเหมือนปืนสั้นในชีวิตจริงเลยครับ ซึ่งมันก็ใช่เลยครับคำว่า handgun ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันก็จะแปลว่าปืนพกนั่นแหละ โดยปืนนี้เนี่ยสามารถอัปเกรดได้นะครับ หรือว่าเอาไป craft ต่อได้นั่นแหละ ซึ่งผมจะพูดถึงมันในปืนกระบอกถัดไปนี่แหละครับ โดย damage ของ handgun นั่นก็คือ 26 นั่นเอง Phoenix Blaster ซึ่งจะ craft จากปืน handgun และแร่ Hellstone Bar 10 ก้อนครับ แร่ Hellstone ก็จะสามารถหาได้ทั่วไปตาม Underworld เลยครับ โดยความต่างถ้ามันเทียบกับ handgun นะครับ มันก็จะต่างเพียงแค่ damage ที่เพิ่มมาเป็น 30 ส่วนความรัวเนี่ย เท่าที่ผมสังเกตนะครับ มันก็เท่าเดิมนั่นแหละ ไม่แน่มันอาจจะเป็นเพราะ orb ที่สุ่มได้ก็ได้นะครับ Pyromantic Horn ซึ่งจะมีโอกาส 25%ที่จะ drop จากบอส Deerclops ครับ หรือว่ากวางหลงเกมของเรานั่นเอง ซึ่งกระสุนที่ออกมาเนี่ยมันก็จะแปลกๆนะครับ เพราะแทนที่มันจะยิงกระสุนออกมา มันกลับยิงหิน อัญมณี สมุนไพร แล้วก็ไอเทมอื่นๆออกมาครับ ง่ายๆคือมันยิงเป็นไอเทมออกมาเลย แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยมันก็ใช้กระสุนธรรมดาในการยิงเนี่ยแหละครับ ซึ่งมันดูมันจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ที่จริงแล้วเนี่ย damage ในแต่ละนัดมันก็เกี่ยวข้องกับน้ำหนักของไอเทมที่ยิงออกมาด้วยนะครับ อย่างเช่นหินเนี่ย damage ก็จะเยอะหน่อย พวกสมุนไพรเนี่ยน้ำหนักก็จะน้อยอยู่แล้วใช่ไหมครับ damage ก็จะเบาลงมา แต่ damage โดยเฉลี่ยเนี่ยก็คือ 20 ครับ Clockwork Assault Rifle โดยจะมีโอกาส 16.67 ถึง 25%ที่จะ drop จากบอส Wall of Flesh ซึ่งปืนนี้นะครับในการกดยิงหนึ่งครั้ง จะยิงกระสุนออกมา 3 นัดครับหรือว่าแบบกดปุ๊บหนึ่งทีมีกระสุนออกมา 3 นัดอะไรเงี้ยซึ่งนั่นก็ทำให้ปืนนี้เนี่ยมันยิงรัวพอสมควรเลย เรียกได้ว่าถ้าเอาไป off เป็น Rapid หรือว่า Unreal เนี่ยเรียกได้ว่าจะยิงรัวโคตรๆเลย damage ก็คือ 17 ครับ Galligator ซึ่งมันจะมีโอกาสน้อยครับที่ Traveling Merchant จะขายในราคา 35 โกนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ในช่วง Hard Mode เท่านั้น ส่วนความสามารถของปืนเนี่ย ก็ไม่รู้สิครับ คือกระสุนมันค่อนข้างที่จะกระจายพอสมควรเลย หลายคนก็อาจจะแก้ปัญหาในการใช้ Chlorophyte Bullet นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยก็มีเพียงแค่ 21 เท่านั้น ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มค่าในการได้หรือเปล่านะครับ และ Fun Fact นะครับ ชื่อของปืนเกิดจากคำสองคำมารวมกันนะครับ ระหว่าง Gatling และ Alligator Gatling ในภาษาไทยจะแปลว่าปืนกลนะครับ ส่วน Alligator เนี่ยเป็นชื่อของจระเข้พันธุ์หนึ่งนะครับ โดยสาเหตุที่เขาเอาทั้งสองคำนี้มารวมกันเนี่ย ก็เพราะว่าบริเวณปลายกระบอกปืนเนี่ยมันมีลักษณะคล้ายกับหัวจระเข้นั่นเองครับ Shotgun โดยการที่จะได้ปืนกระบอกนี้นะครับ เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เพียงแค่เรามาหา Arms Dealer เราสามารถซื้อได้เลย โดยราคาจะอยู่ที่ 25 โกนะครับ ซึ่งนี่เปรียบเสมือนปืน Boomstick แบบอัปเกรดนะครับ นั่นก็คือจะเป็นปืนลูกซองที่จำนวนนัดที่ออกมาในแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะใกล้เคียงกับ Boomstick เลย แต่นี่จะมี damage อยู่ที่ 24 นะครับ แต่ผมว่าสำหรับปืนนี้นะครับ ก็ไม่น่าจะได้ใช้กันหรอกนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะเอาไป craft ปืนนี่ครับ Onyx Blaster โดยจะ craft จากปืน shotgun Dark Shard ที่สามารถหาได้จากมัมมี่ที่ติดเชื้อ Biome Evil และ Soul of Night 10 ดวงครับ โดยจะ craft ที่แท่งตีเหล็ก Mithril หรือว่า Orichalcum นั่นเอง ซึ่งนี่เนี่ยมันไม่ใช่ลูกซองธรรมดานะครับ เพราะว่าในการยิงหนึ่งนัดเนี่ยมันจะมีพลังงานสีดำๆม่วงๆออกมาด้วยครับ และถ้าเมื่อมันโดนศัตรูเนี่ยมันก็จะระเบิดกลายเป็น damage วงกว้าง ยิ่งถ้ายิงใกล้ๆนะครับมันจะเป็นปืนที่ burst damage ได้ดีมากๆเลย และกระสุนดำๆนี้มีชื่อว่า Onyx นะครับ และมันก็ไปอ้างอิงกับแร่ Onyx เป็นแร่ชนิดหนึ่งที่มีสีดำๆในชีวิตจริง ซึ่งก็เรียกได้ว่าทั้งเท่ทั้งแรง และก็ดูมีนัยดีด้วยนะครับ damage ก็คือ 24 ครับ Uzi ซึ่งมันจะมีโอกาส 0.5 ถึง 1%ครับ ที่จะ drop จาก Angry Trapper หรือว่าพี่เลื้อยสีเหลืองๆนั่นแหละครับ แต่ว่าตอนอัดเนี่ยปืน Uzi ก็ไม่ drop สักทีนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ โดยกระสุนที่ออกมานะครับมันจะเป็นสีเหลืองๆเนาะ ซึ่งนี่ผมใช้กระสุนธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้กระสุนเหลืองอย่าง Velocity Bullet แต่อย่างใด ซึ่งถ้ากระสุนเป็นแบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ได้ใช้กระสุนเหลืองๆอะไรแต่อย่างใดเนี่ย ก็ make sure ได้เลยครับว่าปืนกระบอกนั้นเนี่ยมีกระสุนที่ velocity สูง ซึ่ง velocity ก็คือความเร็วการเคลื่อนที่ของลูกกระสุนนะครับ แล้วก็แน่นอนครับปืน Uzi ก็เป็นหนึ่งในนั้น และกระสุนของปืน Uzi เนี่ยสามารถทะลุศัตรูได้ 2 ตัวนะครับ โดย damage ก็คือ 30 ครับ และเกร็ดความรู้อีกเล็กน้อยครับ ในเวอร์ชัน1.2 นะครับ ปืน Uzi เป็นไอเทมที่หายากที่สุดในเกมแล้ว เนื่องจากอัตรา drop มันมีเพียงแค่ 0.00125% หรือว่า 1 ใน 80,000 ตัวนะครับ ซึ่งก็ดีแล้วนะครับที่เขาปรับใหม่ Mega Shark โดยการ craft ก็จะมี Mini Shark Illegal Gun Part ที่สามารถซื้อได้จาก Arms Dealer ในช่วงกลางคืน Shark Fin 5 ชิ้น และ Soul of Might 20 ดวงครับ Soul of Might ก็จะ drop จากบอส The Destroyer นะครับ ซึ่งก็จะ craft ที่ Anvil Metal หรือว่า Orichalcum เช่นเดิม ซึ่งนี่ก็เป็นขั้นอัปเกรดของ Mini Shark ครับ และใน Terraria Wiki เนี่ยเขาก็ได้บอกว่านี่เป็นปืนที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับในช่วงก่อนที่จะสู้บอส Plantera โดย damage ก็คือ 29 ครับ Venus Magnum โดยจะมีโอกาส 14.29 ถึง 16.67% ครับ ที่จะ drop จากบอส Plantera ซึ่ง damage ของปืนเนี่ยมันมีอยู่ที่ 50 หน่วย ซึ่งก็ถือว่าเยอะนะครับ ถ้าเทียบกับปืนในช่วงนั้น แล้วความรัวเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลย ซึ่งกระสุนเนี่ยก็ High Velocity เหมือน Uzi เลย ซึ่งตอนแรกที่มันทะลุศัตรูได้ 2 ตัวนะครับ ผมนึกว่ามันเป็นความสามารถของปืน Uzi นะฮะ แต่ที่จริงมันเป็นกับทุกอันเลยนี่หว่า Sniper Rifle โดยมันจะมีโอกาส drop จาก Skeleton Sniper อยู่ที่ 8.33% ซึ่งมันมีปืนอีกกระบอกนะครับที่สามารถหาได้ใน dungeon หลัง Plantera เหมือนกัน นั่นก็คือ Tactical Shotgun แต่นั่นไม่มี footage นะครับ มีแต่ Sniper Rifle นี่แหละครับ ซึ่งถ้าเราทำการถือ Sniper Rifle นะครับ ผู้เล่นจะสามารถเพิ่มระยะการมองเห็นได้ เหมือนเราส่อง scope อะครับประมาณนั้น ซึ่งเป็นปืนที่มี damage แรงมากๆเลยล่ะครับ นั่นก็คือ 185 หน่วย ก็อยู่แล้วปืน snipe อะเนาะ แต่ข้อเสียก็อย่างที่เห็นครับ มันยิงช้ามากๆ ซึ่งจริงๆก็ดีแล้วครับ ถ้ามันยิงรัวนี่คือไม่อยากจะคิดสภาพนะฮะ อ๋อลืมบอกนะครับ นี่ก็เป็นปืนที่มีกระสุนที่เป็น High Velocity นะ และ Tactical Shotgun ที่จะมีโอกาส drop จาก Tactical Skeleton อยู่ที่ 8.33%ครับ ซึ่งส่วนตัวผมว่ามันก็ดีแหละ กระสุนออกมาได้หลายนัด และกระสุนแต่ละเม็ดเนี่ย damage ก็ไม่ใช่น้อยๆด้วย แถมยังยิงเร็วกว่าลูกซองกระบอกอื่นที่ผ่านมาอีกนะครับ damage ก็คือ 29 ครับ Chain Gun โดยจะมีโอกาส 5.55 ถึง 12.5%ครับ ที่จะ drop จาก Mini Boss Santa NK1 ใน Event Frost Moon ซึ่งปืนนี้นะครับ ถ้าเราใส่เซตที่เหมาะเจาะ แล้วตีบวกเป็นค่า rapid เนี่ย บอกเลยนะครับว่าปืนนี้จะเป็นปืนที่ยิงรัวเป็นอันดับหนึ่งของเกมเลย ดูจากที่ผมยิงได้เลยครับ นี่ขนาดใส่เซต melee ที่มันไม่ตรงสายนะ ยังรัวขนาดนี้นะครับถึงแม้กระสุนจะกระจายก็ตามเนี่ย แน่นอนฮะ Qualified Bullet ช่วยคุณได้ damage ของ Chain Gun นั่นก็คือ 31 ครับ Xeno Popper โดยจะมีโอกาส 16.66 ที่จะ drop จาก Mini Boss Martian Sorcerer ใน Event Martian Madness ครับ
นี่ก็ยิงจังเลย
โดยปืนเนี่ยมันจะเป็นการยิงฟองออกมา และผ่านไปสักระยะมันก็จะแตกออกเป็นกระสุนครับ ซึ่งกระสุนเนี่ยมันจะเคลื่อนทิศทางไปตรงที่เรากดนะครับ ยกตัวอย่างก็ไปเนี่ยแหละครับ พอผมกดไปตรงเสานะครับ กระสุนก็จะไปตรงนั้นเลย ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันใช้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเราต้องกะ movement ของศัตรู แต่ Chlorophyte Bullet ก็จะมาแก้ปัญหาในจุดนั้นนะครับ เนื่องจากว่ากระสุนเนี่ยก็จะเลี้ยวเข้าหาศัตรู ซึ่งผมก็เคยบอกไปแล้วนะครับว่า Chlorophyte Bullet เนี่ยมันดีจริงๆนะ มันแก้ปัญหาได้หลายอย่างมากนะครับ โดย damage ของ Xenopopper นะครับนั่นก็คือ 45 นะ Vortex Beater โดยเราจะต้องกำจัดบอส Lunatic เขาเพื่อให้เกิด Lunar Event แล้วมาที่ Vortex Pillar ครับ เพื่อตีเสาให้แตกนะครับ เพราะเราต้องการ Vortex Fragment นั่นเอง โดยจะต้องใช้ Vortex Fragment 18 ชิ้นในการ craft นะครับ โดยจะใช้ Crafting Station Ancient Manipulator นะครับ ซึ่งในขณะที่ยิงเนี่ย ในทุกๆ 0.5 วินาที ปืนจะยิงจรวดออกมาครับ ซึ่งโดยความที่มันเป็นจรวดเนี่ย เวลาโดนศัตรูแล้วว่าโดนบล็อก มันก็จะระเบิดเป็น damage วงกว้าง อีกทั้งไอตัวจรวดเนี่ยนะครับ ยังสามารถ homing เข้าศัตรูได้อีกด้วย โดย damage เนี่ยก็คือ 50 ครับ Space Dolphin Machine Gun หรือว่าชื่อย่อๆนั่นก็คือ SDMG นะครับ โดยจะมีโอกาส 22.2%ครับ ที่จะ drop จากบอส Moon Lord หรือว่าบอสตัวสุดท้ายของเกม ซึ่งดูจากตัวเลขที่ขึ้นมาตรง dummy นะครับก็รู้นะครับว่าปืนนี้มันยิงรัวแถม damage แรงมากๆด้วย และ damage เนี่ยก็หลักร้อยเท่านั้นแหละครับ ก็ปืน end game อะเนาะก็อยู่แล้วนะครับถึงแม้ความรัวมันอาจจะสู้ chain gun ไม่ได้ แต่ถ้าเรื่อง damage เนี่ยกินขาดครับ โดย damage ก็คือ85ครับ ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับคลิปปืนทั้งหมดในเกม Terraria นั่นเองครับ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทำคลิปเดียวจบเลย เพราะว่าปกติเนี่ยจะมี 2 EP นะครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะอาวุธปืนก็น่าจะน้อยด้วยแหละครับ โอเคครับ หวังว่าทุกคนจะเล่นสายปืนในโลกแห่ง Terraria ได้สนุกขึ้นนะครับ ขอฝากซีรีส์คนไม่แม่นปืนด้วยละกันนะครับ อย่าลืมไปติดตามซีรีส์กันด้วยล่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ